แฟนพันธุ์แท้
ต้องชกอย่างนี้แหละครับจะได้ใจพี่น้องแฟนมวยต่อยครับ
เอาครับดูครับ
พี่เอ
โดนแล้ว
้ย
โดนแล้ว
โอ้
โดนแล้ว โดนแล้วครับขอเสียงลงมาเลยครับ
นับแล้วครับ 4 5 6
เข้ามุมกลาง 7 8โดนแล้วจ้าโอ
7 8ครับ โอ้
้
ระฆังช่วย
คุณพระระฆังช่วยได้เวลา
โอ้
บูแหลกได้เวลาบูแหลก
เอาคืนครับ
เอาครับได้เวลาเอาคืนครับมาศอกมา ดูครับ
ให้มันรู้ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยกที่แล้วพลาดครับเอาครับจิ้มหมัด
มาดิ
ให้รู้กันไปเลยครับว่าใครแน่กว่า
ตอนนี้
เขาบอกยกสองผมพลาดครับ
โอ้ต่อยหมัด ต่อยลำตัวครับแข้งซ้าย มาครับตอนนี้ใครดีใครอยู่เจ้าครับหักลงไป
โอ้
โอ้ตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับงัดศอก
ไม่เป็นไรครับไม่นับ ลุกขึ้นมาได้
หมัดมา
โอ้
อัดกันต่อ
ต่อยหมัดคืนหมัดมา
โอ้
ยางกันฟันจะหลุดแล้ว
โอ้ ซัก
หัดศอก
ดูครับจะทำอะไรต่อต่อยหมัด
เอาละครับ
ต่อยหมัด
ต้องเอานับคืนให้ได้ครับต้อง
ต่อยมาต่อยไปต่อยมา
คู่ดูเดือด
ต่อยไปต่อยมาจับ
ล้างผลาญ
ขึ้นงัดศอกมางัดศอก
โอ้
ใครจะหล่น
ไป
ใครดี
ศอกมาศอกไป
ใครหล่น
ใครอยู่ ใครอยู่
สุดท้ายเป็นยังไง
มาหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่ โอ้โห
เอาละครับเอาครับมาเลยครับ
งัดศอก
โอ้ย
มาเลย
ศอกไป
ท่าน
ใส่กัน
ซับศอกซับคืนซับไป
ใส่กัน ใส่กัน
โอ้วันนี้ถอยเป็นวันแรกครับเพชรสำโรง
โอ้
ใครจะเพชรกว่า
อ้าวครับดูครับเสียบมา
ใครจะเพชรกว่า
โอ้โห
เสียบ
กัน
โอ้โห
ไป
ท่านที่เป็นโรคหัวใจต้องระวังด้วยนะท่านที่เป็นโรคหัวใจ
งัดศอก งัดศอก
เป็นเรื่องหัวใจเอาปิดตาได้ครับฟังเสียงอย่างเดียว
โอ้มาดูครับเสียบมาซับศอกอีกที
โอ้
โอ้โดนเหมือนกันครับซับอีกที
ไม่มีใครยอม
ซับมา
นี่ยกสามครับ
ใคร
เอาครับดูครับ
นี่ยกสาม
ต่อยมัน
ชกอย่างนี้แล้วครับถึงจะได้ใจพี่น้องแฟนมวย
โอ้
เอาละ
ต่อยหมัดมา
ยังไม่หยุดครับ ยังไม่หยุด
โอ้
โอ
เสียบมา
้
มา
เสียบไปเสียบไป
เอา
วัดกันไปเลยครับ
งัดศอก
เอา
วัดกันไปเลย
เอา
ไผเป็นไผ
โอ้รุ่งราวีวันนี้หัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับตอนนี้
ตีได้ตีไป ใส่ได้ใส่ไป
เจอด่านหินแล้วครับวันนี้รุ่งราวีแต่ว่า แม้ว่าจะโดน